โห พี่ทำได้ขนาดนี้นี่พี่มีพรสวรรค์ด้วย
เองคิดว่าทั้งหมดนี่มันคือพรสวรรค์เหรอ เออมันคือพรสวรรค์ กูเกิดมาปุ๊บกูก็สักได้แบบนี้เลย แบบว่า คนอื่นเขาท้องเก้าเดือนนี่แม่กูบอกแม่กูท้องสิบแปดเดือน อุ้มกูอยู่ในท้อง เกิดมากูไม่ร้องเอาแว่แว่เหมือนเด็กๆนะกูร้องบูบูบูเย่วูฮูเลย ปุ๊บเกิดมาปุ๊บกูก็จับเครื่องสักสักเลยแป๊ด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 เลยซ้ายขวาเลย จนออกมาเดี๋ยวหูเป็นมังกรแบบเฟี้ยวเงาะอย่างนี้ได้เลยเนี่ย เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
มึงยังจะบอกเข้าใจอีก มึงคิดว่าพรสวรรค์มีจริงไหม
ไม่รู้ครับ
กว่าจะได้ขนาดนี้โอ้ย พรสวรรค์นั่นแหละ เดินเดินเดินอยู่ปุ๊บหยิบเครื่องสักจากถังขยะ ตักปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่ต้องคงต้องหัดอะไรเลยเห็นไหมพวกที่หัดหัดใช่ไหมไม่มีจริงหรอกไอ้พวกที่หัดกันนะ พรสวรรค์กันหมดแล้วช่างสักเก่งๆพรสวรรค์หมดอะไม่มีเลยไม่มีใครเขาหัดกันเลยมึงเชื่อกูไม่ต้องไปหัดไม่ต้องไปฝึกไม่ต้องไปเรียน เกิดมาไม่ต้องไปส่งลูกเรียนพรสวรรค์ไปซื้อเอาซื้อพรสวรรค์ เข้าใจยังไอ้สัส
ครับ งั้นผมก็เป็นช่างสักได้
เออเออลองดูดิ เออเกิดมาลองเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออบอกอุ้ยพรสวรรค์ ไปไอสัตว์ไอ้ร้านเครื่องสักมึงอะร้านเครื่องสักนี้แล้วไอ้เหี้ย โอ้โห พอพอพรสวรรค์ โอ้ย หัวจะปวด เออก็สวัสดีครับผมก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นลายมังกรครับมังกรเต็มหลังนะ ที่จริงอันนี้ก็ต้องเป็นรอบเกือบสุดท้ายแล้วนะ แต่ก็ คุย คุยกับพี่เขาผิดนะ <laughs> ตกลงกันผิดตั้งแต่แรกเลย คือตั้งแต่แรกเนี่ยพี่เขา ส่งรูปมาว่าอยากได้มังกรหน้าตรงขาวดำ พี่เขาอยากได้มังกรเป็นสีแต่ผมนึกว่าพี่เขาอยากได้ขาวดำ มันก็เลยแบบเข้าใจกันผิดนิดหน่อย สักมาตั้งนาน สี่ห้ารอบนะ ไม่รู้สึกแปลกใจหรือไง <laughs> ว่ามันเป็นขาวดำ <laughs> เพิ่งจะมาบอกผมว่าจะเอาสีเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย ก็เดี๋ยวให้ดูแบบขาวดำไปก่อนแล้วกันรอบนี้ แล้วก็เดี๋ยวตอนเสร็จ อี พี สองน่าจะนานอยู่ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเป็นสี อันนี้เอาแบบขาวดำไปก่อน โปรเจกต์ก็จะเป็นมังกรอย่างเดียวนะ ไม่มี background เป็นมังกรหน้าตรง มังกรตัวเดียวโดดๆ ไม่มี background พี่อยากได้โหดๆ ยังไงก็ได้ให้เด็กเห็นแล้วร้องไห้วิ่งหาแม่ <laughs> อันนี้พี่เขาก็มาจากกรุงเทพ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แถวไหนพี่
รามแถว
ไม่ไกลนะพี่เนาะ
ก็ประมาณร้อยกว่าโลครับ
ร้อยกว่าโลเลย
ครับผม ร้อยนิด
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะ ถ้ามีเสียงฝนก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่เท่าไหร่พี่ พี่จำได้ไหม
สี่สี่
สี่ใช่ไหม อันนี้รอบที่สี่ นี่หลังพี่ก็ใหญ่มากครับ อันนี้มังกรก็จะเป็นประมาณแบบแบบที่ผมวาดในในแพดก็จะประมาณนี้ ก็จะลงไปยันไปยันขาไปยันก้นพี่เลยนะ ผมก็วาดคร่าวๆมาก็ประมาณนี้ครับ ผมก็วาดไปสักไปเหมือนเดิมนะครับ ตามสเต็ปตามถนัดครับ ก็ค่อยๆวาด ส่วนที่แรปไว้นั่นคือยาชานะครับ พี่เขาไม่ต้องการเจ็บ ก็เลยต้องอัดยาชาให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆสักครับ รอบแรกเสร็จออกมาก็ได้ประมาณนี้ครับ รอบแรก ส่วนรอบที่สองผมก็มาวาดเส้นที่ฝั่งขวาครับ ช่วงมือขวาแล้วก็ตัวทางด้านขวา รอบที่สองนะครับ มาวาดไปแล้วก็สักไปตามสเต็ปเดิมครับ เหมือนเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จออกมาก็ได้ประมาณนี้ครับผมรอบที่สองนะครับ ได้แค่เส้นเฉยๆครับผม แต่ก็มีแถมให้พี่เขาตรงข้างบนนิดหน่อยครับ ช่วงเกล็ด แต่พี่เขาทนไม่ไหวก็เลยพอไว้ก่อนครับ รอบที่สองนะครับ ส่วนรอบที่สามผมก็ลงเงาเกล็ดมังกรแทบทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยดีกว่าครับ ทั้งหมดเนี่ยเยอะอยู่นะครับ โอ้โหพี่เขาอึดมากครับรอบนี้ ลงเยอะมากนะครับ ฝั่ง ฝั่งขวาทั้งแถบเลยครับ แต่ว่ายังไม่ลงตรงมือนะครับ ลงเกล็ดเยอะมากครับรอบนี้ อึดจริงๆรอบนี้ พี่เขาทรมานมาก นี่เสร็จมาก็ได้ประมาณนี้ครับ รอบที่สาม
พวกมึง ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าลองเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเอาเข็มมาแทงบนร่างกายมันเจ็บมันเฟี้ยวเลยแต่มันต้องมีความอดทนโคตรเจ็บโคตรทรมานกว่าแผลจะกลายเป็นลวดลายศิลปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ Tattoo, tattoo, tattoo.
สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงอย่าลอง
แล้วพี่รู้จักร้านผมได้ไง
ดูจากในเน็ตเงี้ยครับ ผมศึกษามา ก็คือดูมาเป็นปีแล้วครับ ตัดสินใจเลือกร้านนี้ครับ
อืม
เพราะอะไรครับใจเมียครับ
อะไรนะ
ใจจากเมีย
อ๋อ
เมียตามไม่ได้ ถ้าอยู่แถวกรุงเทพเดี๋ยวเมียตามได้ครับ
เดี๋ยวเบียร์ดูมาดูคลิปนี้จบเลย ทำไมพี่ถึงอยากได้มังกรอ่ะพี่
ผม ไม่รู้ครับก็คือ ผมว่าผมชอบอะครับหน้าตรงนะ ชอบ ชอบหน้าตรงมากกว่า รูปเสือมันก็ดูไม่ค่อยเต็มหลังครับ
อืม
รูปปลาคาร์ฟมันก็ยังไม่เต็มหลังมันก็ต้องมีอะไรนะ background ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าแต่พอเวลารูปมังกรอะ ตัวมันยาวมันก็ขดไปขดมามันก็เต็มหลังครับ
คือพี่ไม่อยากให้มี background
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันโหดเกินไปอะพี่ background
background มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับมันตีกรอบมังกรนะครับก็คือถ้าเกิดว่าตัวเรามันยาวอย่างเงี้ยตัวเราใหญ่อย่างเงี้ยพอแบบ เหมือนกับเล็บมันจะมีพวกกรงเล็บถ้าติดกรอบ ถ้ามี background มันก็จะติดกรอบนะครับมันก็จะดูแล้วดูแล้วมันไม่ค่อยเต็มยังไงไม่รู้อะครับ
อ
ผมืเลยไม่ค่อยชอบแบบมี
ม
background
อืม คือก็สรุปก็แปลว่าพี่ไม่ได้ชอบมังกรแต่แค่ไม่ชอบ background
ชอบมังกรแต่ ผมไม่ชอบ background ตัวนั้นเองเพราะมันเหมือนกับว่าคือหลังเรามีแค่นี้ถ้ามังกรมันขดไปมันก็ติดกรอบนะครับติด background
อ่า
มันก็จะดูแล้วมันจะ ตัวมันจะแบบเหมือนกับติด background มันจะมันอยากจะพันมาข้างหน้าก็ ก็แล้วแต่แล้วแต่ลายเลยครับอย่างเงี้ย
อืม อันนี้พี่ไม่ต้องเขินนะคลิปผู้ชายไม่ค่อยมีคนดู
ครับถูกต้อง
<laughs> ถ้าเป็นคลิปผู้หญิงเนี่ยโหแป๊บเดียวล้านวิว คลิปผู้ชายเป็นเดือนหลักพันอยู่เลย
อย่างน้อย อย่างน้อยๆนะผมว่าคนนึงอะดูอย่างต่ำห้ารอบอะ
เออ คนติดตามผมมันติดตามอะไรกันวะเนี่ย
อ้าวรู้อยู่โอ้โห ก็ที่ผมเลือกที่มาสักที่นี่ก็ผมดูจากคลิปเนี่ยแหละ
<laughs> ก่อนนี้เอาคนที่แบบว่าอยากดูในผลงานนะครับถ้าดูในผลงานก็ การออกแบบการวาดนะครับตั้งแต่แรกครับ ดูคลิปนี้ได้ ตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่วาดเริ่มแรกเลยนะแล้วก็รอบสองก็วาดเกล็ด รอบสองวาดเกล็ดวาดตัวอะไรเงี้ยวาดสามลงเงา อันนี้รอบสี่ก็ ลงส่วนประกอบที่เหลือเงาขาเงาท้องอะไรพวกนี้ ถ้าสมมติถ้าจะดูผู้หญิงก็เดี๋ยวรอรอ อี พี ต่อไป ไปก่อนรอไปก่อน นี่มีเรื่อยๆอ่ะผู้หญิงมาสักเยอะแยะแต่ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อ กักไว้ก่อนกักไว้ก่อน ให้คนดูแบบเอ้ยรอกันหน่อยนะ
ของดีต้องปล่อยเรื่อยๆอย่าปล่อยหมด
ที่พี่ดูพี่ชอบคนไหนมากสุด
ชอบทุกคนนะครับ เป็นผู้หญิงนะ ได้หมดนะครับ อาหารตา
แต่ที่ผมทำถามมาก็ มีแต่คนชอบไอ้น้องน้องฟุตบอลนะ
อ๋อ ผมไม่เอ่ยชื่อครับ
<laughs> เพราะจำไม่ได้สักคน
ใช่ครับ
<laughs> แต่ถ้าบอกว่าสักรูปอะไรจำได้
จำได้สักตรงไหนจำได้ครับ
ไอ้ฟุตบอลแล้วคนที่สักรูปปืนไงเป็นคน
อ่าครับ
จะเป็นคลิปคลิปนี้คลิปนี้
งานกระสุนหมดแล้วล่ะ
<laughs> พี่ดูกี่รอบคลิปนั้น
รอบเดียวก็พอแม่
<laughs>
<laughs> เราเราดูผลงาน
อ๋อ
แต่สักขาวนะ
ขาวดำ
ขาวขาวขาวเห็นขาว ขาว น้องก็น่ารักแหม
<laughs>
เราก็ดูดูเราเราดูภาพ เราดูภาพสัก
อย่างเดียว
สาบาน
โอ้โห สบายครับโอ้โหฟ้าผ่าเลยเนี่ยฝนยิ่งตกตกอยู่ด้วย
ได้ น้องก็น่ารักก็ดูแบบดูเขาสักเออ ดูแบบเพื่อชิวๆกันเอง ช่างกันเองจัง ทำไมสักผู้ชายนี่สักเร็วสักผู้หญิงสักนานนาน
<laughs> แต่เท่ากันแล้วแหม
อ๋อ อ๋อ
ผู้หญิงเขาสักลายเล็กไงพี่ ผู้ชายนี่ลายใหญ่กว่าจะเสร็จ
ลายเล็กนี่ใช้เวลาเท่ากับผมสักเต็มหลังเลยเหรอ
<laughs>
เนี่ยคลิปนี้อย่าให้เมียดูเลย เมียผมไม่ว่าหรอกต้องสักอ่ะ
อืม
แต่ตังค์ไม่ให้เท่านั้นเอง
เขาว่าพี่แม่ตอนแรกที่พี่ขอมา
เออ ไม่เขาแค่ผมจะทำอะไรเขาเฉยๆเขาถามว่าสักทำไมบอกคนชอบ
เนี่ย
อ่า ผมผมชอบลายสักไงคือคือผมว่ามันสวยโดยส่วนตัวผมนะผมไม่ได้แบบสักคูอะไรผมไม่ชอบแต่ครับผม ผมชอบลายสักตัวผมว่ามันสวยอ่ะ โดยส่วนตัวผมอะ ไม่ว่าสักรูปแรกแล้วแต่นะผมเห็นผมก็เออมันสวยสวยสวยจริงๆพอตังมีก็เลยมาสัก
อืม อืม
พอเมียเผลอก็จิกเมียมาเก็บเก็บมาเรื่อย แฟนผมเขาไม่ค่อยว่าหรอกครับแต่เขาถามว่าจะสักทำไมมันดูเลอะ ครับ
อืม
วันที่ผมมาสักนี่ผมไม่ได้บอกบอกแฟนผมนะ ผมบอกว่าผม
อืม
ไปหาเพื่อนเพื่อนแฟนผมคิดว่าผมไปอู่รถ กลับมาผมสักไปแล้วเขาก็พูดอะไรไม่ได้ละ สักยังไม่เสร็จเขาก็พูดอะไรไม่ได้ละ สักไปแล้วไง
<laughs> ต้องมาสักก่อน
ใช่
<laughs> ถ้าขอก่อนมีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้สักสูง
บ่นไงบ่นผมก็มาสักกลับไปปุ๊บอ้าวไปสักมาบอกอ้าว ทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมก็บอกว่า เพิ่งเริ่มเอง ขึ้นโครงอยู่ยังไงมันก็ต้องสักให้เสร็จเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้ละ
อืม
ถ้าขอก่อนยังไงก็ไม่ได้ครับ
<laughs> ใช่ เปอร์เซ็นต์ไม่ได้สูง
ใช่ถ้ามาแล้วยังไงก็ต้องทำให้จบ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาชมตอนเสร็จกันของรอบนี้นะ เป็นขาวดำ เดี๋ยวมารอชม อี พี สอง เสร็จสีแดง อันนี้ขาวดำไปก่อน
แค่อยากมันไม่พอ มึงยังต้องมีใจรักมัน การสักมันงดงาม แต่มันติดตัวมึงอีกนาน ใครอาจมองไม่ดี แต่คนไม่ดีดูที่ตัว เราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ
อ่ะโอเค อี พี นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ทายาให้พี่ออก ก็รอบนี้ผมก็ลงมือมังกรทั้งสองข้างให้เสร็จนะครับ ก็ยังเหลือขามังกรนะครับที่ต้องเติม แล้วก็เติมหนวด เติมหนวดที่หน้ามังกรนะ หนวดเขี้ยวอะไรพวกนี้ อันนี้มังกรมันจะทำท่าประมาณอย่างนี้อยู่นะ มือจะอยู่อย่างนี้ มือ <laughs> มือขวา เหมือนอะไรหยุมหัว อันนี้ชื่อภาพมังกรหยุมหัวแล้วกัน มือกำลังแบบหยุมหัวอยู่ แล้วส่วน ส่วนมือนี้ก็จะออกมาประมาณนี้ อาจจะเป็นท่าประมาณนี้ มังกรหยุมหัว ส่วนขา ส่วนขาเดี๋ยวจะเป็นรอบหน้านะครับ ผมก็จะวาดออกแบบให้พี่เขาใหม่อีกทีนึง ก็ภาพมันก็จะลงไปที่ก้นที่เอวพี่เขาเลยนะ เต็มคาราเบลอะ ตอนแรกคุยกันเอาไว้แค่หลัง แต่พี่เขาบอกเอาให้เต็มไปเลย นั่นแหละมีสะดุ้ง ทายาเนี่ย เนี่ยที่จริงผมก็ว่าจะสัก ขาไปด้วยแหละวันนี้ แต่ดูดูทรงแล้วเดี๋ยวพี่เขาไข้แตกสงสาร อ่ะโอเค อี พี นี้เป็นขาวดำนะ เอ่อก็เดี๋ยวรอ อี พี สองพี่เขาเป็นสี โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ